ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพิเศษ ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี และลาวกาชาดของมาดามยู วันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด หก กับ แปด เจาะ หกศูนย์ หกหนึ่ง เน้น หกห้า หกเจ็ด เจาะ แปดศูนย์ แปดห้า เน้น แปดหนึ่ง และ แปดเจ็ด ชุด สาม ตัวตัดเล่น ห้าหกแปด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ